Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีเหล่าสาวกสุพรีมชลบุรี อีเทคทุกท่าน ได้เวลามาพบกันอีกครั้งกับ Supreme Update ในที่สุดสุพรีมชลบุรี อีเทคยอดทีมขวัญใจของทุกคนก็สามารถกระโดดขึ้นไปรั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้สำเร็จ หลังเปิดสนามอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรี เก็บชัยชนะเหนือไอเดียขอนแก่นไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต เป็นชัยชนะนัดที่สี่ติดต่อกัน รวมทั้งยังเป็นการยัดเยียดความพ่ายแพ้นัดแรกของฤดูกาลให้กับทีมเยือนจากแดนอีสาน รูปเกมโดยรวมของสุพรีมชลบุรี อีเทคอาจจะไม่เหนือกว่าไอเดียขอนแก่นมากนัก แต่ทีเด็ดทีขาดในช่วงปลายเซตสุพรีมสามารถทำได้เหนือกว่าผู้มาเยือน จนพลิกแซงเอาชนะไปได้ทั้งสามเซต ซึ่งชัยชนะที่เกิดขึ้นต้องยกเครดิตให้กับสามตัวรุกกำลังสำคัญ อย่างวิลาวันอภิญญาพงศ์ อัชราพรคงยศ และแอชลีย์เฟรเซอร์ ที่ช่วยกันทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำ ส่วนในรายของนักกีฬาคนอื่นๆ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจ แต่ยังผิดพลาดกันเองหลายครั้ง จนต้องตกเป็นฝ่ายไล่ตามหลังไอเดียขอนแก่นเกือบตลอดทั้งสามเซต ขณะที่ตำแหน่งเซตเตอร์ก็ยังมีปัญหาเรื่องความแน่นอนอยู่พอสมควร ซึ่งทางโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอน คงต้องกลับไปหาทางแก้ไขต่อไป
ก็เกมระดับนี้เป็นเกมที่เหนื่อยนะครับ แล้วก็ เราชนะเนี่ยเราก็คลายเครียดไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าเด็กทุกคนเล่นดีนะครับ เล่นดี แต่ว่าก็ยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงและแก้ไข ก็คิดว่า อย่างน้อยก็ทำให้ แฟน นะครับ แฟนคลับของสุพรีมชลบุรีอีเทคได้มีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็วันนี้เราเราสามารถกลับมาได้ในช่วงที่ว่าแต้มเขานำเรานะตลอด เราไม่มีโอกาสได้นำเขาเลยนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับกำลังใจที่จะสู้ต่อไปในแมตช์ต่อไปที่เราต้องเจอนะ หัวตารางนะบางกอกกล๊าสหรือ บี จี นะครับ ก็อยากจะชวน นะครับแฟนคลับทั้ง ทั้ง บี จี ทั้ง สุพรีมชลบุรีอีเทคเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พยนะครับ ที่ที่ฮอของบางกอกกล๊าสนะครับปทุมธานีก็คิดว่าให้มาเชียร์กัน ผมคิดว่าเป็นเกมที่สนุกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องไปแก้ไขสิ่งที่เราต้องแก้ไขในเรื่องของการบล็อกนะครับการบล็อกเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คิดว่าเราก็ต้องต้องปรับตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็คิดว่า สนุกแน่นะครับ สู้ๆนะครับ เพราะว่าเจอซูเปอร์สตาร์หน่องก็ต้องเต็มที่นะครับ ก็ฝากถึงหน่องด้วยนะครับนะครับ ก็อย่าตีมากนะครับ <laughs> เบาๆบ้างนะครับ แต่ว่าในเกมอยู่แล้วเราเล่นสู้เต็มที่อยู่แล้วเพื่อเพื่อเกมการแข่งขันนะครับ เพื่อเกมการแข่งขันก็ฝากไว้นะครับ ก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็วันนี้ รู้สึกดีใจมากๆมากๆเลยค่ะที่เราชนะ คือแบบ เราตั้งแต่ซ้อมมาคือเราซ้อมไม่ดีเลย แต่พอตอนแข่งออกมาคือเราสามารถทำออกมาดีแล้วเราสามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็ สามศูนย์ ด้วยก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมพี่ร่วมทีมน้องร่วมทีมทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็กองเชียร์คึกคืนกว่าทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะกองเชียร์ด้วยนี่แหละที่ทำให้เราฮึดได้มาขนาดนี้ เพราะว่าเราเป็นต่อเขาแล้วเขาคือแต้มขึ้นก่อน แต่เราสามารถ เก็บทีละแต้มเพื่อจะเอาชนะเขาได้ในแต่ละเซตค่ะ ก็ดีใจมากๆ
ชัยชนะของสุพรีมชลบุรี อีเทค ทำให้เพิ่มสถิติเป็นชนะ สี่ นัดและแพ้ หนึ่ง นัด เก็บได้ สิบสอง คะแนน ขยับอันดับขึ้นมารั้งอันดับที่ สอง ของตารางคะแนน เป็นรองแค่เพียงบางกอกกลาสทีมเดียวเท่านั้น ที่ล่าสุดเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน ส่วนฝั่งไอเดียขอนแก่น หล่นจากจ่าฝูงไปอยู่ในอันดับที่ สาม โดยชนะ สี่ นัด แพ้ หนึ่ง นัด เก็บได้ สิบสอง คะแนนเท่ากับสุพรีม สำหรับเกมต่อไปของสุพรีมชลบุรี อีเทค มีคิวจะดวลกับบางกอกกลาสที่สนาม บี จี Hall ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป รวมทั้งเกมนี้ยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You และ True Sport เจ็ด อีกด้วย ซึ่งทีมที่ชนะมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์เลกแรกไปครอง แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะ สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย